สนับสนุนรายการโดย
กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายของรายการ Top News เป็นปากเป็นเสียงนะครับเราอยู่กับพี่ทั้งสองท่านนะคุณณรงค์ชัยถนัดช่างแสงประธานชุมชนเอกทักษิณแล้วก็คุณวีรพัฒน์ณเสนนะครับเป็นรองประธานชุมชน เอกรังสรรค์นะครับซึ่งก็เป็นสองชุมชนที่อยู่ภายในหมู่บ้านเมืองเอกนะครับประเด็นข้อเรียกร้องหรือประเด็นความเดือดร้อนก็ได้สะท้อนผ่านรายการไปแล้วเนี่ยนะครับแต่มันยังมีแง่มุมของข้อกฎหมายวันนี้ก็เลยขออนุญาตได้เรียนเชิญท่านทนายความเกิดผลแก้วเกิดนะครับได้มาร่วมพูดคุยแล้วลองดูว่าข้อกฎหมายที่เขาอยากจะสอบถามหรือข้อเรียกร้องจะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนนะครับตอนนี้สายพร้อมแล้วนะครับพี่เกิดผลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่มครับ
ครับขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะได้มีผมมีแขกรับเชิญสองท่านเป็น คนที่อยู่ในหมู่บ้านเมืองเอกเล่ามาตั้งแต่ก่อน สองพันห้าร้อยสิบห้า ก่อนจะมีประกาศของคณะปฏิวัตินะครับโดยหมู่บ้านเมืองทองเนี่ยนะฮะไปเอาพื้นที่ประมาณ สองพัน กว่าไร่มาจัดสรรแล้วก็ให้ประชาชนได้มาซื้อราคาซื้อก็แพงกว่าพื้นที่ใกล้เคียงแล้วเพราะว่ารวมไปในพื้นที่ส่วนกลางพื้นที่สาธารณประโยชน์สวนต่างๆนานาแล้วก็บึงหนองน้ำเพื่อจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นประชาชนก็เลยไปซื้อหมู่บ้านนั้นมานะครับเมืองทองเขาเอาที่เนี่ยไปเข้ากับสถาบันการเงินส่วนที่ประชาชนซื้อก็ซื้อไปไปซื้อตรงกับสถาบันการเงินนะครับแต่ส่วนเป็นพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยไม่มีเจ้าของก็คือยังเป็นเมืองทองอยู่ปรากฏว่าเมืองทองไม่ไหวก็เปลี่ยนมาเป็นมือที่สองก็คือทาวน์เฮาส์แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นมือที่สามนะครับปรากฏว่ามือที่สามนี่ชื่อบริษัท
ครับ
ยูนิเวส
Universe นะครับผ่อนไม่ไหวแล้วก็ที่สุดก็ ล้มละลายนะฮะล้มละลายเสร็จสถาบันการเงินก็เอาหนี้นี้ถือว่าเป็นหนี้เน่าหนี้เสียเนี่ยนะครับไปส่งต่อที่บสก นะครับบสกได้ที่ไปตอนแรกๆที่นี้ก็ยังเป็นที่สาธารณประโยชน์ของประชาชนอยู่ นะครับพอหลังๆเริ่มจะมีคนเข้ามาบุกรุกแล้วบสกก็อยากจะได้เอาพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะเนี่ยเอามาเป็นเชิงพาณิชย์ก็คือเอาไปแบ่งขายเอาไปทำประโยชน์แล้วก็สุดท้ายก็มีนายทุนเข้ามาซื้อที่ตรงนี้เรียบร้อยจึงเป็นที่มาของประเด็นข้อเรียกร้องในวันนี้ครับพี่เกิดผลครับ
ครับผม
ครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ทางด้านของคุณณรงค์ชัยนะครับประธานชุมชนเอกทักษิณมีประเด็นข้อกฎหมายที่อยากจะขอความรู้และอยากจะสอบถามเพื่อเป็นแนวทางให้เขาได้สู้ต่อนิดหนึ่งเอาเชิญท่านณรงค์ชัยครับ
คือที่ที่ที่มีปัญหา เรามีเรา เราเราเรียกว่าเป็นที่สาธารณูปโภค ส่วนหนึ่งเนี่ย
ครับ
คือส่วนที่เป็นถนนเป็น ทางเท้าท่อระบายน้ำ บ่อบำบัดอันนั้นนะทางบสก ได้ ยกที่เหล่านั้นเป็นสาธารณะให้เทศบาลเข้ามาดูแลเรียบร้อยแล้ว เหลือพื้นที่ส่วนที่เป็น พื้นที่สีเขียว ที่ที่ทาง ทางทางเราเนี่ยเข้าใจว่า พื้นที่ตรงนี้ก็เป็น พื้นที่ที่ส่วนเป็นส่วนของสาธารณูปโภคเหมือนกัน เราสาแต่เนื่องจากว่าพื้นที่เหล่านี้ครอบครองโดยบสก.เป็นเจ้าของโฉนด และในโฉนดนั้นเนี่ยไม่ได้จดภาระจำยอม ว่าเป็นสาธารณูปโภคไว้ เราสามารถที่จะมีข้อกฎหมายหรือจะมีช่องทางอย่างไรที่จะทำให้ ที่เหล่านี้ เป็นที่ที่เป็นสาธารณูปโภคมีการจดภาระจำยอม จะได้ไม่มีการขายต่อหรือเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้ครับ
ถ้าเอาตามกฎหมายมันก็เข้าได้ทั้งสองประเด็นเลยนะครับ ก็คือประการแรกคือถ้ามันเป็นที่สาธารณประโยชน์โดยประเภทประชาชนพลเมืองใช้ร่วมกันได้ก็ต้องดูก่อนว่า
อืม
คำว่าประชาชนพลเมืองใช้ร่วมกันได้หมายถึงเฉพาะสมาชิกหรือบุคคลอื่นทั่วไปเข้ามาใช้ประโยชน์ได้ เช่นถ้าเป็นถ้าเป็นเรื่องสวนเล่นน้ำทั่วไปพากันเอาวัวควายมาเลี้ยงหรือมาพักผ่อนหย่อนใจมาจัดงานประเพณีลอยกระทงสมมตินะเป็นคลองอะไรอย่างนี้นะครับอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นที่สาธารณประโยชน์โดยประเภท ประชาชนใช้ร่วมกันได้ นะครับแต่อีกอันนึงก็เข้าเงื่อนไขได้เหมือนกันก็คือ ผู้ที่นำที่ดินตรงนั้นไปใช้ประโยชน์ในลักษณะเป็นภาระจำยอม โดยอายุความก็เป็นภาระจำยอมได้เช่นเดียวกันครับ
ครับโดยโดยสรุปว่าถ้าเกิดประชาชนทั่วไปใช้ประโยชน์ร่วมกันอันนี้ก็สามารถจะเอาที่ตรงนี้ถือว่าเป็นที่สาธารณประโยชน์ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมันเป็นไปตามข้อเท็จจริงนะครับเป็นไปตามข้อเท็จจริงว่าถ้าที่ดินผืนนั้นประชาชนทั่วไปสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ในลักษณะเป็นที่สาธารณประโยชน์ที่ประชาชนใช้ร่วมกันได้ ไม่ใช่เฉพาะเจาะจงเฉพาะต้องเป็นสมาชิกอะไรอย่างนี้ครับใครก็เข้ามาทำประโยชน์จะมาเที่ยวจะมาเดินเล่นมาพักผ่อนได้อย่างนี้ถือว่าเป็นที่สาธารณประโยชน์ได้เช่นเดียวกัน
ครับ
แต่ถ้าไม่เข้าที่สาธารณประโยชน์ผมก็จะมองว่าการที่ปล่อยให้ประชาชนหรือสมาชิก ใช้พื้นที่ตรงนั้นเป็นระยะเวลานานกว่าสิบปีโดยมีเจตนาเป็นเจ้าของอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นการ เรียกว่าภาระจำยอมได้โดยผลของกฎหมายตามอายุความได้เช่นเดียวกันครับ
อืมแต่ว่าตัวของบสกนี่เขาเอาที่ตรงนี้บางบางบางแปลงเนี่ยนะฮะเนื้อเนื้อที่ประมาณไร่กว่าเนี่ยมันพอดีมันมีอยู่หลายโซนบางโซนนี้ให้เอาไปขายให้กับนายทุนคนอื่นเนี่ยเข้ามาซื้อแบบนี้แล้วเนี่ยฮะกระบวนการเรายังจะไปเอากลับคืนมาได้ไหมครับ
คือไม่ว่าจะตกกี่มือกี่มือก็แล้วแต่นะครับ จะเป็นการโอนต่อหรือขายต่อก็แล้วแต่ที่ตามกฎหมายมันก็ติดไปตลอดไปกับคนที่ใช้สิทธิ์อยู่นะครับหมายว่าประชาชนหรือชาวบ้านก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องฟ้องร้องกับเจ้าของคนสุดท้ายอยู่ดีครับ
อืม ก็ดูเหมือนไม่น่าจะมีปัญหานะครับคุณลุงฟังจากท่านทนายเกิดผลนะ
คือ คือคือสำหรับสำหรับกรณีเราเนี่ย เราคิดว่าที่แปลงนี้เนี่ย ควรจะ อยู่ใน ภาระจำยอม โดย โดยการจัดสรร เพราะว่าเขาจัดสรรเนี่ยเขามีแปลนเขียนไว้ว่าตรงไหนเป็นสวนสาธารณะตรงไหนเป็นถนนเป็นอะไร แล้วก็แปลงอื่นก็เป็นแปลงย่อยที่ขายให้เป็นที่อยู่อาศัยเพราะฉะนั้น แปลงที่ ส่วนที่เป็นสาธารณูปโภคต่างๆเหล่านี้เนี่ย เราคิดว่าโดยกฎหมาย มันควรจะเป็นมันมันควรจะตกเป็นภาระจำยอมโดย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 การจัดสรรครั้งนี้เพียงแต่ว่าในกรณีของเราเนี่ยที่เหล่านี้เนี่ย บางส่วนส่วนที่เป็นปัญหาเนี่ย เป็นส่วนที่ไม่ได้จดเป็นภาระจำยอมไว้
อ๋อตั้งแต่แรก
ที่ที่โฉนดตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้น
อ๋อตั้งแต่แรก
ปัญหาก็คือ ทางบสกที่ซื้อไปเนี่ยก็เอาไปจำหน่ายต่อได้
อืม
ถ้าจดเป็นภาระจำยอมไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยก็ไม่สามารถเอาไปจำหน่ายต่อได้
ครับ
เราเราถึงมี
อยากเรียกร้องให้ให้ทางเจ้าของโฉนดเนี่ยจดพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นภาระจำยอมใช่ไหมครับ
อยากอยากเรียกร้องแล้วก็ ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าไปในประเด็นภาระจำยอมแบบนี้พอเป็นไปได้ไหมครับท่านทนายครับ
มันเป็นไปได้ครับ คือภาระจำยอมมันเป็นไปโดยเจตนา คือจดทะเบียนกันตามเจตนาของคู่สัญญาหรือเป็นไปตามอายุความของกฎหมายครับ
ครับครับ
ในประเด็นแรกเนี่ยที่ไม่จดภาระจำยอมครั้งแรกมันขึ้นมันเป็นไปตามข้อสัญญา
อืม
ส่วนประเด็นหลังที่ผมพูดคือเป็นไปตามข้อกฎหมาย คือคือเมื่อเราใช้สิทธิ์เมื่อเราใช้ประโยชน์ตรงนี้ที่แปลงนั้นแล้ว เพื่อประโยชน์ของที่ดินแปลงอื่น หรือที่เพื่อประโยชน์ของผู้ที่เป็นใช้ประโยชน์ตรงนั้นเรียกว่าเป็นภาระจำยอมที่ตกที่ตรงนั้นเป็นที่สามัญทรัพย์ มันก็ได้โดยผลกฎหมายถ้าใช้เกินกว่าสิบปีนะครับ
อืม ถ้าพี่เกิดผลแนะนำทางตัวแทนชาวบ้านหรือว่ากลุ่มชาวบ้านนี้ถ้าเขาไปดำเนินการไปสู่ตรงนั้นเนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับพี่เกิดผลครับ
มันทำได้ด้วยวิธีเดียวครับ คือต้องให้ทนายฟ้องร้องไปที่ศาลนะครับ ให้ให้ศาลมีคำสั่งพิคำพิพากษาหรือคำสั่งว่าเป็นที่ภาระจำยอมหรือที่สาธารณประโยชน์ครับ ฟ้องไปทั้งสองคดีนะ ไม่ไม่เข้าอย่างใดก็ต้องเข้าอย่างหนึ่งครับ
อืมทั้งสาธารณประโยชน์หนึ่งคดีแล้วก็อันที่สองก็คือภาระจำยอมอีกหนึ่งคดีอืม
ไม่ไม่เป็นคดีเดียวกัน เพียงแต่ว่าขอขอไปในสองคำขอนะครับ
สองอย่าง
เป็นคดีเดียวกัน
อ๋อสองคำขอครับสองคำขอเป็นคดีเดียวกันอ๋อ
ครับผม
ครับ พี่พี่เกิดผลเคยเจอลูกความที่มาปรึกษาหรือว่ามีคดีแบบนี้แล้วบทสรุปของสุดท้ายเป็นยังไงบ้างไหมพอมีไหมครับแนวทาง
มีมีผมก็เพิ่งจะอยู่ระหว่างอุทธรณ์คดีลักษณะนี้เหมือนกันนะครับ
อืม
มันก็มีเหมือนกันก็คือศาลก็ศาลมันขึ้นมันขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริง อย่างกรณีที่ผมเจออยู่ปัจจุบันในศาลจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็คือ มันมีการยกให้เป็นที่ของหลวงโดยวาจา อ่าโดยวาจา แต่ว่า การยกให้เป็นที่สาธารณประโยชน์หรือเป็นที่ของหลวงด้วยวาจาเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปจดทะเบียนนะครับมันมีผลทันทีนะ
อืม
มันมีผลทันทีทันทีเอ่ยปากเลยไม่ต้องไปจดทะเบียน เนี่ยพอถึงเวลาแล้วก็เจ้าของที่เดิมเคยยกให้แต่ลูกหลานเขาไม่ออก ลูกหลานเขาไม่ออกชาวบ้านก็ไปฟ้องครับฟ้องว่าเป็นที่พระราชจำยอมหรือที่สาธารณประโยชน์เหมือนกัน
อืม
สุดท้ายศาลพิพากษาให้เป็นที่สาธารณะครับ
อืมอันนั้นอันนั้นคือรุ่นแม่เอ่ยปากให้ซะด้วยซ้ำแต่รุ่นลูกไม่ยอมแต่อันนี้คือ
นี่แค่แค่ปากเปล่า
ใช่ครับ
เป็นรุ่นเดียวนี่แหละที่ใช้ประโยชน์มาเป็นสิบสิบปีใช้มาโดยตลอดตั้งแต่มีหมู่บ้าน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋อ น่าจะเข้าข่ายได้จะง่ายขึ้นนะ <laughs> ครับสุดท้ายมีอะไรพี่เกิดผลได้แนะนำพี่สองท่านทั้งสองท่านนิดนึงฮะ
ครับ ก็ในในมุมมองผมผมก็มองว่าชาวบ้านก็ เอ่อ น่าจะตั้งตั้งประเด็นถูกต้องแล้วครับเพียงแต่นำสืบให้ให้ให้สมเหตุสมผลเท่านั้นเองว่ามีที่มาที่ไปยังไงชาวบ้านมีเจตนาใช้อะไรเป็นยังไงให้ให้ให้เห็นนะครับว่าเรามีเจตนาครอบครองเพื่อ เอ่อตนเองหรือเพื่อเป็นประโยชน์สาธารณะ
อืม
ถ้าเพื่อตนเองก็เป็นภาระจำยอมแต่ถ้าเพื่อประโยชน์สาธารณะก็เป็นที่สาธารณสถานไปครับ
อืม ครับครับเอาละครับขอบคุณนะครับพี่เกิดผลครับครบถ้วนมากชัดเจนเลยนะฮะ <laughs> มีความหวังรู้สึกมีความหวัง
ครับผม
<laughs> ขอบคุณนะครับพี่เกิดผลครับครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับนะ ให้ถามกันเลยอยากรู้สงสัยข้อประเด็นอะไรแต่เท่าที่ฟังดูเนี่ยนะก็คือตั้งแต่แรกที่ข้อเสนอของคุณลุงนะครับท่านทนายก็บอกว่าเอ้ยได้อยู่แล้วเป็นสิบปีแล้วก็รับรู้กันเป็นวงกว้างประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกันแม้แต่จะไม่ใช่เฉพาะในหมู่บ้านยิ่งคนข้างนอกเพราะว่าเราเปิดถนนให้คนข้างนอกผ่านได้ประชาชนข้างนอกจะมาพักผ่อนหย่อนใจจะมาชมสวนมาพักแคมปิ้งอะไรก็เป็นประโยชน์สาธารณะอยู่แล้ว
ใช่ครับ ครับ
พื้นที่จริงๆมันทำแบบนี้อยู่อยู่ก่อนแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับอ่านี่ผมอยากโชว์รูปนิดนึง
อืม อ้าวได้ได้ได้โชว์เลยฮะเดี๋ยว
พอรูปรูปตัวนี้นี่เราใช้
เอากล้องนี้เลยเดี๋ยวเนี่ยกล้องโน้นอ่าเดี๋ยวให้พี่เขาซูมให้หน่อยครับ
กล้องไหนเอ่ย อ่า รูปตัวนี้นี่เราใช้ทำเพื่อสาธารณสาธารณประโยชน์นะครับอ่า
อ้าว ครับ
มอบทุนการศึกษาเด็กอะไรพวกนี้เราก็ใช้ที่ที่ตรงนี้ครับเป็นเป็นศูนย์รวมอยู่แล้ว
ครับ ครับ
อ่าฮะแล้วก็
อ่าเดี๋ยวพี่ถือนิ่งๆก็ได้เดี๋ยวกล้องนุชเดี๋ยวกล้องนุชรับให้ครับอ่า
อ่าโอเค
ครับ นี่นะฮะคือ พื้นที่สาธารณประโยชน์ชาวบ้านชุมชนเด็กนักเรียนโรงเรียน อ่าก็มาใช้พื้นที่แปลงนี้ทำนู่นทำนี่ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ทุกปีไหมพี่
ทุกปีครับ
อืมกิจกรรมสงกรานต์รดน้ำดำหัวมีบุญประเพณี
ก็คือมันจะมีอ่าใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ อืม
เพิ่งเพิ่งว่างเว้นไปตอนโควิดที่ผ่านมา
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็ฟื้นก็คือมีแสดง มีเต้นแอโรบิกตอนเย็นมีไทเก๊กมีอะไรพวกนี้ที่ที่พี่ป้าน้าอาเขาไปใช้เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์อยู่แล้ว
อืม ครับ ครับ ฟังท่านทนายเกิดผลพูดแบบนี้ แนวทางข้อกฎหมายหรือการที่จะไปเรียกร้องตามสิทธิ์ต่างๆตอนนี้ทั้งสองท่านหรือทางสมาชิกในหมู่บ้านทำยังไงบ้างไหมฮะ
ตอนนี้
สิ่งแรกที่เราไปทำก็คือเราไปร้องที่คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
อืม
ประเด็นนี้นะครับประเด็นเดียวกัน
ครับ ครับ เจ้าหน้าที่แนะนำว่า
เจ้าหน้าที่ ก็รับเรื่องไว้
ครับ
แล้วก็จริงๆเขาเขาก็มองว่าอยากจะให้ไปสู้กันที่ศาล แต่เราก็ก็โอเคเราก็เราก็ยืนยันว่า
อ๋อ
อันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องของผู้บริโภคเราก็อยากจะให้เขาช่วยดำเนินการให้เรา
ครับ ครับ
อีกส่วนหนึ่งที่เราเราเราทำก็คือเราไป ร้องทุกข์กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
อืม
ซึ่งซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย
ครับ
เป็นประธาน คณะกรรมการ
จัดสรร
ควบคุมการจัดสรรที่ดินจังหวัดของจังหวัด
อืม ครับ
เพราะนั้น ก็ไปร้องทุกข์กับท่านว่าเนี่ยแหละครับมี มีการจัดสรรที่ดินในจังหวัดนี้แล้วการจัดสรรที่ดินเนี่ยมีการ ทำไม่ครบถ้วนถูกต้อง
ครับ
อยากจะให้ท่านช่วยมาตรวจสอบแล้วมาช่วยวินิจฉัยให้เรา
ครับ
เราเรามองว่าพื้นที่เหล่านี้
ครับ
มันควรจะเป็นพื้นที่ที่ อยู่ในพื้นที่สาธารณประโยชน์ไม่ใช่เอาไปจำหน่ายแจกแจกเป็นพื้นที่บุคคลธรรมดาได้
ครับ
นะอันนั้นที่สอง
ท่านผู้ว่าว่าไงฮะ
ท่านก็รับเรื่องไว้
อืม
ท่านก็รับเรื่องไว้แต่ท่านก็ท่านก็บอกเป็น เป็นเป็นเป็นนั่นว่า เรื่องมันก็มันก็นานมาแล้วนะ
อ๋อ <laughs> ท่านก็พูดเป็นในๆว่ามาถึงผมในเรื่องมันก็นานมาแล้วนะเออมันเปลี่ยนมือไปขนาดนี้แล้วนะใช่ไหม
ใช่ครับ มันมันก็นานมาแล้วครับ ครับ ใช่ครับ แล้วก็อีกอีกส่วนหนึ่งที่เราทำก็คือเราก็ไปยื่นฟ้องศาลจังหวัดปทุมธานี
ครับ อ๋อ ยื่นฟ้องแล้วด้วยครับ
ใช่ครับเรื่องเรื่องเรื่องนี้ฮะที่ที่เรื่องให้เขารู้รู้ว่า ให้ยกเลิกการขายต่อไป
อ๋อ อ่าฮะ
ให้เขาฟื้นฟูพื้นที่ให้กลับมาเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็ อันอันที่สำคัญก็คือให้เขา
ภาระจำยอม
เอา พื้นที่เหล่านี้ไปจดเป็นภาระจำยอม ตามวัตถุประสงค์เดิมซะ มันจะได้ไม่มีการเปลี่ยนมือไปต่อเราไม่ได้เรียกร้องอะไรมาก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 ไปนะ
อืม ครับ
เขาอยากจะถือครองก็ถือครองไปไม่เป็นไร
อืม อ๋อ ยืนยันนะ
ครับ
เราไม่ได้อยากจะได้กรรมสิทธิ์มาเป็นของหมู่บ้านหรือว่าของชุมชนใดชุมชนหนึ่งไม่ใช่เลย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ให้เขาถือครองในนามบสกหรือจะเอกชนรายใดก็ได้แต่ขอว่าให้กลับมาใช้พื้นที่นี้ตามเจตนารมณ์
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตั้งแต่การก่อตั้งหมู่บ้านจริงๆ
ใช่ครับแล้วเขา
ก็คือสาธารณประโยชน์พื้นที่สีเขียวเป็นปอดของคนในชุมชนเนี่ยนะ
ใช่ครับ แล้วก็ พอเขาถือครองเนี่ยเขาก็ต้องดูแลบำรุงรักษาพื้นที่เหล่านี้ให้อยู่ในสภาพที่ดีด้วย
ครับ ครับ ไปเมื่อไหร่ฮะ ขึ้นศาลเมื่อไหร่ครับ ที่ที่ไปร้องศาลเนี่ย
เราไปร้องศาลตั้งแต่ต้นเดือนนี้
อ๋อ เพิ่งเร็วๆนี้เอง
เพิ่งเดือนนี้ครับ
ใช่ครับ
อ๋อเพิ่งเร็วๆนี้
เพิ่งเพิ่ง
เร็วๆนี้
เอง
พอมีปัญหาแล้วเราก็
เองครับ
อ๋อ
เริ่มลุยกันครับ
อ๋อ รถแมคโครมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็คิดทบทวนเอาถึงเวลาเสร็จลุยเลย
ก็ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่ครับก็คงคงคงใช้เวลา
อ่ะ ครับ
เรื่องเรื่องทางศาลก็คงใช้เวลา
อืม อ่ะ
เราจริงๆเราไปขอคุ้มครองฉุกเฉินนะครับ
ครับ อ๋อ ว่า
เรายื่นยื่นฟ้องแล้วก็
แมคโครเข้ามาแล้วแบบนี้ขอฉุกเฉินก่อน อย่าเพิ่งให้เขาเข้ามา
ใช่ฮะทีนี้ท่าน
ทำอะไรที่มันมากกว่านี้ ครับ
ศาลศาลท่านท่านไม่ไม่ไม่อนุญาต
อืม
ไม่ได้ก็ก็ไม่เป็นไรครับก็ก็ก็สู้กันไปตามปกติครับ
ก็ไม่เป็นไร ครับ อ้าวทางพี่บ้างนะฮะช่วงท้ายๆของรายการแบบนี้ประเด็นข้อเรียกร้องหรือว่าสิ่งที่มาวันนี้กับความคาดหวังเนี่ยแนวทางจะเป็นยังไงฟังทนายแล้วพอมีกำลังใจสู้ต่อไหมฮะ
ก็ต้องฟังคุณทนายบอกนะครับ ก็มีกำลังใจเยอะเพราะว่าเราสามารถนำสืบได้
ครับ อืม
ว่าที่ตรงเนี้ยเราใช้มาจริงๆ
ครับ
ใช้มาเป็นสิบยี่สิบปีแล้ว
ครับ
ไม่ได้ว่าเพิ่งมาใช้นะครับ
อ่านี่ประเด็นที่หนึ่งนะอ่าสิบยี่สิบปีแล้ว
เราใช้ทำประโยชน์มาอ่า อย่างน้อยๆก็ตั้งแต่หลังน้ำท่วมปีห้าสี่มาเนี่ย
อืมโอ้โหหนักเลยเมืองทอง
ครับเมืองเอกเนี่ยเจอมรสุมหนัก
เมืองเอกครับ
แล้วก็เกิดการรวมตัวของชาวหมู่บ้านเนี่ยก็แข็งแรงขึ้นเยอะแล้วก็พื้นที่ตรงเนี้ยเราก็ใช้
ครับ ครับ ครับ
เพื่อสาธารณประโยชน์มาตลอด
ครับครับเอาละฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะวันนี้ถือว่าได้ทั้งสองท่านได้มาร่วมพูดคุยกันผมเชื่อว่าพี่น้องเมืองเอกหรือว่าพี่น้องนะครับพื้นที่ชุมชนอื่นที่ได้ดูได้เห็นก็ถือว่ารายการเป็นปากเป็นเสียงเป็นกระบอกเสียงเป็นช่องทางให้ได้มาพูดคุยสื่อสารและส่วนไหนที่เกี่ยวข้องกับด้านกฎหมายแล้วก็จะเชิญนักกฎหมายมาเติมข้อมูลให้พอได้มีทางให้ได้ไปต่อส่วนบทสรุปจะเป็นยังไงได้คืนไม่ได้คืนยังไงเดี๋ยวเราก็เกาะติดเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่องวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับเวลาของรายการเป็นปากเป็นเสียงหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกามาเจอกันใหม่นะครับวันนี้เราสามคนลาก่อนนะครับสวัสดีครับ